สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์
ใช่ วันนี้เราจะไปเดินเล่นในโปเกมอนเซ็นเตอร์ช่วงนี้เรากลับมาเล่นก็ต้องกลับมาดูหน่อยว่ามีอะไรซื้อไปติดไม้ติดมือบ้าง แล้วก็จะซื้อของไปฝากเพื่อนๆด้วย ที่ว่ายังไงนะ
ใช่
ใครเหมือนตัวไหน
ใช่ให้ดูโปเกมอนแล้วนึกถึงใครในเพื่อนๆเราอะไรประมาณนี้
โอเค ก็มีอ่ะตามนี้เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นไงครับ เอาล่ะ เริ่มจากอะไรก่อน อ๋อ มีโปเกมอนคาเฟ่ด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าเปิด 11:25 เรามาหยิบตะกร้ากันครับ ปิกาจูปลอมมะเนี่ย นี่ที่ช็อปเด้อ อย่าทำให้ผิดหวังเด้อ เรื่องไม่ถูกเลย เราจะถูกใจโซนไหนเนาะ
โคมไฟนี่ไงใช่มันแบบว่า
น่ากลัวไอ้ตัวเนี้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ติดไงผนังไง ผนังบ้านแบบ feel แบบว่าตกแต่งบ้านเป็นแนวโปเกมอนนี้เหรอ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โปเกบอลในนี้จะมี
สุ่มเหรอ
น้องอยู่ข้างในแบบสุ่มด้วย Excuse me how much for this
90, 90, 90, 990, 990.
990.
990อ่ะ
Okay, thank you.
990 990 เยนเนี่ยเอาไหมไปสุ่มไหม
โอเคไหม เออ
เลือกอันนี้เป็นอันนี้เราซื้อโปเกบอลที่มันจะสุ่มข้างในใช่ปะ
ใช่
อันนี้เลือกสีชมพูครับอ้าวอย่างละ2ลูกอันนี้2ลูกเอาไหน ก็ขอเลือกลูกล่างๆหน่อย
เตอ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 
เอาลูกนี้เธอลูกไหน
ลูกนี้
อันนี้2ลูกอันนี้เป็นสีเขียวเป็น เซตที่3เลยอันเนี้ยเฮ้ยมีบูพริกด้วยบูพริกตัวสีขาวที่เขาชอบเห็นปะ
อืม
น้องบูพริก เนี่ยแหละลูกที่ร่วง อันนี้ต่อไปอันสีฟ้า ปิกาจูนี่มันตัวแรสุดไหมหรือไงอ๋อปิกาจูหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยเธอ
อืม อืม
ไปต่อ
หมดแล้วมั้ง
ไปจ่ายเงินแล้วมั้ยแค่นี้เนาะ
โอเคเราออกมาจากช็อปเรียบร้อยแล้วคนเยอะมากเลยแล้วก็ตอนแรกเราจะไปคาเฟ่แล้วเนาะแต่ว่าต้องจองก่อนแล้วก็รอนานมากๆก็เลยไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
ใช่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะได้เข้าไหมไงเพราะไม่ได้จองปุ๊บต้องรอให้คนที่เขาจองไว้อะไม่มาหรือมีที่ว่างถึงจะได้เข้า
ใช่ เอ๊ะแอบซื้ออะไรมา
ไม่แค่ว่ากันดีกว่า
ก็เดี๋ยวจะเอาโปเกบอลพวกนี้นะคะไปเปิดกับเพื่อนๆแล้วดูว่าเพื่อน
จะได้อะไร
จะได้อะไร
ไป บินกลับไทย
ไป บินกลับไทย ถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้เราจะเอาของจากคุณตากล้องมาค่ะ
แล้ววันนี้เราก็สั่งตรงเพื่อนๆมาที่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะเรียบร้อย
ไม่ได้แสดงเลยนี่แบบมาจากญี่ปุ่นเลยอะบ้านรกมากเลย
นี่พวกคุณมาอยู่บ้านฉันได้อย่างไร
เมื่อกี้นี่ไง
พี่ไว้มาแล้ว
โอ้
มาตั้งหลายวัน
ที่ตกใจคือมาแอบอยู่บ้านเขามาตั้งนานแล้ว
นี่คือที่เราจะให้ทุกคนมาเอามาฝากทุกคนมาเปิดครับ
เอ้ย tie-in เหรอคะ tie-in เหรอคะ
โอ้มี tie-in ด้วยเหรอ
อุ้ยกล่องใหญ่มากนะคะสำหรับบรุกกี้ไพของเรานะคะ แต่บองจาก
มีอะไรบ้างครับอ่ะมีโปเกบอลเดี๋ยว
แก้วแตกไปแล้วหนึ่งลูก
เฉยต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้ครับมันจะมีโปเกบอลทั้งหมดกี่ลูก8ลูกแต่มันจะมีลูกที่เปิดแล้วล่ะเปิดแล้วลอง test ลูกหนึ่งเดี๋ยวนะไม่รู้หรอกอันนี้ไม่รู้หรอกนะครับเราจะมาเปิดกันคนละหนึ่งลูกเลือกเลยแต่ละลูกจะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
ผมอยากได้มิวทู
ไหน
นี่มีมิวทูเลย
อ๋อนี่ของฉัน
เอาลูกไหนดีนะ
ได้อะไรลูก
เฮ้ยแกเอา3ลูกเลยเหรอ
โอ้
ยังไม่ได้หยิบเลยเอาไม่เจออะไรเนี่ย
ปิกาจู
อันนี้เราเปิดทีละคนดีไหม
ใช่เปิดทีละคนเลยโพสก่อนไหม
โพสก่อน
ก่อนเลย
ได้แล้วค่ะ
เปิดแมวส้มเฉยเลย
อ่ะสีขาวแมงมุม
โพสอยากได้ตัวไหน
นี่
ที่โพสได้ก็จะเป็นนี้นะคะ
ชื่ออะไร
อุ้ยตัวนี้เหมาะกับโพสมากเลยอ่ะมีพวงกุญแจด้วย
อ๋อแต่ผมรู้สึกว่าผมก็แอบชอบตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่เขย่าไม่รู้สึกหรอกนะครับ
โอเครู้สึกว่าตัวแน่นอยู่แสดงว่าต้องเป็นตัวที่ใหญ่
แม่มันใหญ่ทุกตัวอยู่แล้ว
1 2 3อุ้ยไม่ออกยังไม่ได้กด <laughs> อุ้ยอันนี้ไม่ออกสิ
ปิกาจูเหรอ
แล้วเหรอ
เฮ้ยปิกาจูมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ปิกาจูหลับอันนี้ปิกาจูตื่น
ทำไมเป็นงั้นไปอ่ะ
ตัวนี้ก็ปิกาจูเหมือนกันปะเนี่ย
ยังดูก่อนมามิกพร้อมใช่ไหมคุณอยากได้ตัวไหนครับ
ผมอยากได้ตัวมิว
มิวทูนะครับ
แล้วก็ลองลงมาก็เป็นไอตัวส้มๆอ่ะเซลิกาเมะป่ะ
ชา
แมนเดอร์ไม่ใช่แมนเดอร์
ปรากฏว่าโฟนไม่ได้ตัวที่ชอบเนาะ
3 2
เสียงพี่ได้ปิกาจูเหมือนกันค่ะ
ดูเฮ้ยเฮ้ย
สี
ฟ้าเฮ้ยนี่ก็ชอบ
วอเตอร์เต่าฟ้า
เฮ้ยนี่ก็ชอบ
สวยนะตัวนี้สวยพี่ก็ชอบเหมือนกัน
ต้องบอกก่อนว่าผมอยากได้สกอร์บันนี่
ไหน
ตัวนี้ครับ
กระต่ายไฟ
ท็อกซี่
ท็อกซี่คือท็อกเซล
ไม่ใช่ท็อกเซลใช่ไหม
ท็อกเซล
ต้องสีขาวด้านบนสีขาวต้องอยู่ด้านบน
หันมาให้ด้วยดิ
สีขาวต้องอยู่ด้านบนเปิดไม่ได้
ปิกา
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ท็อกเซลเหรอ
ใช่
ท็อกเซล
เฮ้ยโคตรเท่
งั้นโชว์นะครับแบบเอาขึ้นหน้านะครับเอาใกล้กล้องครับ
เป็นตัวที่ผมอยากได้พอดีเลยครับ
เอ้ยเอาหวาดเต้ได้ตัวที่อยากได้
เฮ้ยมันแกะได้ไหมตรงเนี้ย
นี่คนที่อยากได้สีม่วงครับ
โอ้ดูนี่เขาน่ารักเลย
นี่แต่ตัวนี้น่ารักไหม
ไม่เอา เนี่ย
คนต่อไปใครครับเหลืออีก3คน
เปิดแล้วอ่ะ
เธออยากได้ตัวไหน
เขาอยากได้ตัว
แอบเหมือนของโค้ด
เหมือนโค้ดเลยมันมี
เหมือนกันเลย
ตัวนี้ตัวสีเขียวนี่
ตัวอะไรอ๋อตัวนี้ก็น่ารักโอเค
อ่ะนะ
เอาสีขาวขึ้นสีขาวหันขึ้น
เนี่ย
สีขาวหันขึ้น
เนี่ย
แล้วก็เปิด
กัจจา
เฮ้ยสีเหลืองเหลือง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนี้อะไรตัวเล็กปิกาจูตัวเล็ก
ไลจูป่ะไลจู
ไม่ใช่ไลจูมันอะไรมันชื่อปิก้าปิก้าอะไรจะจังอ่ะ
ไม่ดูหูมันดิ
เป็นเหมือนหนูตระกูลหนูอ่ะ
ผมดีกว่า
ไคจู
โอเคไหมครับคุณได้
เงียบเลย
โอเคไหม
โอเคอ๋อ โอเคค่ะโอเค
กำลังอึ้งอยู่
โอเคอ่ะต่อไป
ของผมอยากได้ตัวนี้อ่ะมันชื่ออะไรนะ
สนอแลกตัวสนอแลก
ตัวนี้ไม่รู้จะได้ป่ะนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีวุยเหรอ
อุ้ยอีวุย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุยปะ
อันนั้นวอลักอะไรวอลักที่มันเป็นตัวธาตุไฟโอเคไหมครับที่คุณได้
โอเคผมชอบ
ไม่ได้ปิกาจูโอเคใช่ไหม
ไม่ได้ตัวเหลืองๆแบบนี้ก็โอเคละ
ตาเฟิร์นครับ
ถ้าเฟิร์นได้ปิกาจู
เฟิร์นอยากได้ตัวไหนครับ
อยากได้ตัวนี้
อ๋อปิกาจูที่มันเป็นผีอ่ะ
ปิกาจูอ๋อปิกาจูผีโอเคอ่ะมา
อยากได้อะไร
กดแรง
เฮ้ย
อุ้ย
นกฮูก
อะไรอ่ะ
นกฮูกเฮ้ยคนน่ารัก
น่ารักว่ะ
เดี๋ยวนี้
แลกกัน
เฮ้ยเฉยเลยอ่ะ
น่ารักอะไร
นกฮูกเรื่องของฉันแล้วว่ะผมอยากได้ตัวนี้วุยขาวเห็นปะน้องตัวน้องแบบมังอ่ะแต่เป็นร่างขาวนี่ชอบมากตัวนี้
เป็นตัวอะไรครับ
3 2 1
แล้วไปบอกว่าอยากได้
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
อีวุย
ใช่เหรอ
โอเคเลยอีวุยก็โอเคได้อีวุยแต่จริงอยากได้ตัวผีสีขาวมากกว่า
อุ้ย
เดี๋ยวเอ้ยลุ้นของเฟิร์นบ้างดีกว่าของเฟิร์นเป็น art toy เว้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้ตัวมันจะมีตัว rare อยู่
ซึ่งตัว rare มันจะไม่มีบอกใช่ป่ะด้านเนี้ย
นี่มันจะดูมาตัว rare มันจะบอกเลยมันจะ1ใน144ตัวมั้งที่เราจะได้ The Mayor of Anim อะไร
ยัง
ตระกูลสกูแพนด้า
เฮ้ยแกก็ใส่ไกลเกิน
โอ้โหยังเป็นซองต้องมาแกะ
เป็นซองต้องแกะมันจะมีป้ายอยู่
สัมภาษณ์กันสัมภาษณ์ดู
เห็นเลยว่าได้ตัวอะไรนะแต่ไม่ค่อยเปิดดูเลย
ปึ๊บ เฮ้ยตัวสีฟ้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่น่ารักนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่แล
ไม่มันไม่มีในนี้หรอ
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเป็นตัว
secret ดิ
secret
ไม่มันไม่มีในนี้
เนี่ย secret จริง
secret
ไม่ลองดูในเว็บก่อนเปิดในเว็บก่อน
นี่ secret
ใช่เลยเออเงามันเลย
secret อ่ะ
ขอจับเลยดิเนื้อสัมผัส
ขอจับเลยดิ
เป็นไงบ้างพี่พิกเนื้อสัมผัสแรก
มันมีขนๆน่ะ
ขอสัมผัสบ้างเฮ้ยใช่เลยพี่ไว้มันไม่เหมือนตัวอื่น
ถ้าเป็นตัวอื่นมันคงจะเป็นแบบ
ขนาดพี่เปิด lucky box ยังไม่ได้ secret เลย
เฮ้ยวางก่อนไหมเดี๋ยวราคาตก
เขาชื่อ The Rabbit พี่ไว้
ไม่ The Rabbit คือตัวนี้นี่ตัวนี้
ก็ตัวนั้นนะดิก็
มันได้เฟิร์นได้ตัวนี้
ไม่ใช่มันเป็นมีหน้ากาก
เนี่ยมีหน้ากากกระต่ายนะ
นึกว่าดวงดี
โอ้โหอุตส่าห์คนลุกไปหลายรอบ
อ๋อคือน้องต้องเอาหน้ากากมาใส่
และนี่นะคะก็คือ pokemon ทั้งหมดนะคะ ที่เพื่อนๆจับได้ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะ บ๊ายบาย ยังไม่จบนะคะ วันนี้จะมาแจก pokemon 1ตัวนะคะ ก็กติกานะคะเหมือนเดิมเลยก็คือคอมเมนต์นะคะว่าชอบคลิปนี้เพราะอะไร แล้วก็แปะชื่อเฟซลงไปในนั้นด้วยนะคะแชร์คลิปไว้หน้าเฟซตัวเองด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะ